ค่ะ ไฟไหม้บ่อขยะตั้งแต่กี่โมงคะ
ประมาณตี 4ฮะ
ตี 4ตอนนี้ดับหรือยังคะ
ก็กำลัง ระดมฮะกำลังยังไม่ดับฮะ
ยังไม่ดับ
ครับ
ไม่ตรงไหนฮะจุดเดิมเลยหรือเปล่าฮะ
จุด เดิมตรงกลางบ่อที่เคยเกิด ครั้งแรก
โอ้
ครับแล้วเรารู้สาเหตุไหมครับว่าอยู่ๆทำไมไฟลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ
ไม่ทราบฮะ
ยังไม่ทราบสาเหตุเลยเหรอฮะ
ไม่ทราบสาเหตุ
แล้วตอนนี้ความรุนแรงของการลุกไหม้เนี่ยประมาณสักแค่ไหนฮะพอๆกับของเดิมไหมครับ
ก็ อ๋อไม่ฮะพื้นที่ประมาณ200ตารางวา อยู่ตรงกลางฮะยังไม่กระจายไปแล้ว
ฮะ
อ๋อค่ะแล้วตอนนี้คือค่ะ
ตอนนี้ รถดับเพลิง รอบๆฮะท้องถิ่นได้มาช่วยกันประมาณ20คัน ฉีดอยู่ฮะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ฉีด
เอ๊ะก่อนหน้านี้เนี่ยตรงจุดนี้ดับแล้วนะฮะ
ดับไปแล้วประมาณ2 อาทิตย์แล้ว
ค่ะแล้ว20คันที่มาเนี่ยสามารถที่จะควบคุมเรียกว่าจำกัดวงของการไหม้ได้ไหมคะ
อืม
ได้ครับเราก็ฉีดรอบเลยครับ
เพราะฉะนั้นไม่ขยายไปเกิน200ตารางวาที่ว่านี้ใช่ไหมคะ
กระชับลง ครับไม่ขยายครับ
แต่ก็ยังมีเปลวไฟลุกอยู่นะตอนนี้
ก็เป็นควันอยู่
ครับต้องใช้เวลาฉีดน้ำสกัดอยู่นานเท่าไหร่นะครับถึงจะมั่นใจว่าเพลิงที่ลุกไหม้รอบสองนี้มันจะสงบลงครับ
ก็น่าจะทั้งวันเนี่ย
ทั้งวันนี้เลยนะฮะ
นะ
แล้วดูเบื้องต้นแล้วสาเหตุน่าจะเกิดจากอะไรคะท่านปลัดคะ
อืม
ก็เหมือนคราวที่แล้วเราก็ไม่ทราบว่าเกิดจากอะไรตรงกลางเนี่ย มันลุกขึ้นมาเอง
ครับ อืมอืม
ลุกขึ้นมาเองซึ่งไม่น่าใช่คนแบบไปสูบบุหรี่แล้วไปจุดไฟตั้งใจอะไรอย่างนั้น
ครับไม่น่าใช่ฮะอยู่ตรงกลางซึ่งมัน บริเวณ มันกว้างมากครับ
คือมาถึงจุดนั้นคนจะไม่เข้าไปเหรอฮะ
ไม่เข้าไปครับมันเป็นเกาะตรงกลาง
ตรงกลางบ่อขยะเลย
ครับ
เออเออ
อย่างนี้รถดับเพลิงก็ทำได้แค่ฉีดรอบๆนะฮะ
ครับครับ
อย่างนี้ตั้งแต่ไหม้ครั้งที่แล้วเนี่ยก็ ดับไปแล้วแล้วก็มาครั้งนี้ระหว่างนี้นี่ได้มีการจัดการอะไรกับบ่อขยะที่นี่บ้างไหมคะ
ก็เราก็เฝ้าระวังดูอยู่ฮะ ดูอยู่ตลอดพอดีมีแจ้งมาเราก็รีบเข้าไปเลยตรงนี้
ครับ
ไม่ให้ลุกลามมาก
ครับ ทีนี้ชาวบ้านรอบๆตอนนี้ต้องแจ้งเตือนอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ไม่มีฮะเพราะว่าควันลอยขึ้นสูงฮะไม่ได้กระทบ ในหมู่บ้าน
อืมเท่าที่ท่านปลัดดูแล้วเนี่ย ไฟจะไม่ลามขยายวงมากไปกว่านี้ใช่ไหมฮะ
ไม่ขยายฮะเพราะว่าเรา กำจัดพื้นที่
อืม
จำกัดพื้นที่
เอ๊ะอย่างนี้เนี่ยโอกาสที่มันจะไปปะทุในจุดอื่นๆเนี่ยมันมีไหมฮะ
ไม่มีฮะเพราะว่าทางชลประทานก็ใช้รถแมคโครกดจมน้ำไปหมดแล้วฮะ ตรงนี้ก็ไม่ทราบว่าทำไมมันขึ้นมาอีก
ครับ เราพอสันนิษฐานได้ไหมฮะว่ามันมีสาเหตุอะไรบ้างที่ทำให้ไฟมันลุกมาอีกครั้งหนึ่งครับ
น่าจะเป็นแก๊สติดไฟนะ
อืม
แก๊สติดไฟฮะ
เนี่ย นะ
หมายถึงที่ทับถมขยะทับถมกันเป็นมีเทนน่ะเหรอฮะ
ทับถมกันฮะเกิดก๊าซขึ้นมา
อืม
อากาศร้อนด้วยไหมฮะ
อากาศร้อนด้วย
อืมอืมอืม
แล้วทีนี้ชาวบ้านโดยรอบตอนนี้เนี่ยต้องถึงขั้นย้ายไปหรือว่าอพยพชั่วคราวไหมฮะ
ไม่กระทบครับ ยังอยู่ปกติครับ
ไม่กระทบเลยนะ
ครับ
ค่ะการเดินทางสัญจรรอบๆก็ยังสามารถเดินทางได้ถนนรอบๆ
ครับ ครับ เดินทางได้ ครับ
อืมเอ๊ะท่านปลัดฮะถ้าหากว่าเป็นไปอย่างตามข้อสันนิษฐานเมื่อสักครู่นี้นะครับว่ามันมีก๊าซมีเทนแล้วเกิดจากอากาศที่ร้อนจัดแบบนี้เนี่ย มันก็เลยทำให้เกิดไฟลุกขึ้นมา ถ้าเป็นสาเหตุนี้จริงๆเนี่ย มันคงต้องร้อนไปอีกสักประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยนะฮะเราจะมีแนวทางป้องกันไหมครับ
ป้องกันนะคง ยาก <laughs> ต้องใช้ท่อฝัง น่าจะใช้ท่อฝัง
อ๋อ
ยังไงฮะท่านปลัดฮะ
ท่อ PVC ใหญ่ฮะแล้วก็ ปักเข้าไปให้มันก๊าซมันระบายออกมาได้ปัก
อ๋ออ๋อ
ปักเข้าไปในบ่อขยะเนี่ยนะ
ครับ
เพื่อให้ก๊าซมันระบายออกมาตามท่อ
ครับตามท่อ
เออเพราะพอเจอกับความร้อนจะได้ไม่เกิดไฟลุกไหม้มาอีก
ครับ
เออไอกระบวนการแบบนี้มันทำยากไหมฮะ
แล้วมีแผน
อะไรนะ
กระบวนการแบบนี้วิธีการแบบนี้ที่ท่านปลัดบอกเมื่อสักครู่นี้มันทำยากไหมฮะ
ก็ไม่ยากฮะ
อืมอืมอืม
ไม่ยาก
แล้วมีแผนว่าจะทำไหมคะ
ก็ต้องเดี๋ยวคุยกับเจ้าของที่ฮะเจ้าของที่ดินเขาก็ต้องทำต้องบังคับให้เขาทำ
อ๋อ อ๋อ
ตอนที่ผ่านมา2 อาทิตย์เนี่ยยังไม่ได้ทำนะ
ยังนะเพราะว่าคิดว่ามันดับแล้วมันอยู่ในน้ำอะขยะมันลอยน้ำอยู่
อ๋อ
คือพอมาเจอแบบนี้เนี่ยก็ต้องคิดใหม่แล้วล่ะ
ครับ
ว่ามันไม่ใช่แล้วนะฮะ
ครับ
ค่ะ
ทีนี้จะต้องคุยกับเจ้าของบ่อในช่วงเวลาไหนฮะ
ก็ วันนี้ฮะวันนี้ต้องคุยแล้ว
วันนี้ต้องคุยแล้วก็หาแนวทางป้องกันเพราะมันอาจจะไปเกิดกับจุดอื่นๆได้รอบๆบ่อถูกไหมฮะ
ครับ
อืม เพราะฉะนั้นตอนนี้อย่างมากที่สุดก็คือเฝ้าระวังถูกไหมคะท่านปลัดถ้าเกิดตรงไหนไหม้ขึ้นมาก็ไปฉีดน้ำเอาไว้
ครับครับ ก็ไปฉีดทันทีเลย